แชร์ลูกโซ่กับระบบขายตรงนั้นมีความแตกต่างกัน ผู้บริโภคยุคใหม่ต้องฉลาดรู้เท่าทัน
มีคนได้ยินบ่อยๆนะคะ ที่มีคนมาโฆษณาชวนเชื่อในลักษณะที่บอกว่ามาร่วมทำธุรกิจกับเขาแล้วคุณจะได้ผลกำไรโดยไม่ต้องทำอะไรเลยเพียงแค่ซื้อสักหนึ่งรหัสนะคะแล้วก็บางครั้งก็จะมีสินค้าด้วยแต่ว่าสินค้านั้นก็อาจจะเป็นสินค้าที่เป็นเหมือนองค์ประกอบ ประกอบการทำธุรกิจแต่ว่าจุดเน้นก็คือเขาต้องการให้ท่านมาหาสมาชิกให้เขา ถ้าเข้าลักษณะนี้เนี่ยต้องเรียนนะคะนั่นคือการทำแชร์ลูกโซ่หรือภาษาอังกฤษเขาจะใช้คำว่า Moneygame จะคล้ายกับในอดีตที่เรามีแชร์แม่ชม้อยนะคะสำหรับสินค้าที่เขาเอามาให้ท่านซื้อเป็นตัวประกอบเนี่ยนะคะบางทีก็จะเป็นสินค้าในลักษณะที่ด้อยคุณภาพแล้วมีราคาสูงมากแล้วก็ในลักษณะนี้เนี่ยบางครั้งก็จะมีการโฆษณาชวนเชื่อเกินกว่าเหตุในสถานการณ์ที่เศรษฐกิจค่อนข้างขัดสนแล้วก็ชะลอตัวนะคะแล้วบางคนก็ตกงานเนี่ยบางครั้งก็จะมีคนเข้ามาชักชวนให้เราเข้าไปร่วมทำธุรกิจลักษณะธุรกิจตรงนี้เขาจะมีการจ่ายเงินให้ ตามที่เขา สนองตอบไว้หรือเสนอเอาไว้ตั้งแต่ต้น อาจจะเป็นเงินที่มากพอตรงนี้เองนะคะเป็นปัจจัยที่หลายๆคนก็เห็นว่าเออเขาจ่ายเงินตรงตามเวลาก็จะเอาเงินถมทับกลับเข้าไป เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นบางคนเริ่มต้นจากเงินเรือนหมื่นต่อไปก็เป็นแสนต่อไปก็เป็นหลายๆล้านเท่าที่เราพบนะคะค่ะและเมื่อพอเขาได้เงินมากขึ้นนะคะท่านถมเงินเข้าไปมากขึ้นแล้วเนี่ยเขาก็จะปิดบริษัทหนีนะคะหรืออาจจะหลบลี้หนีหน้าหายไปท่านสามารถที่จะแจ้งเบาะแสตรงนี้กับทางราชการไม่ว่าจะมาที่ทางสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคนะคะหรือจะไปที่จังหวัดต่างๆซึ่งทางสำนักงานจังหวัดจะทำหน้าที่รับเรื่องร้องเรียนแทนสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคอยู่แล้วและขณะเดียวกันก็สามารถที่จะไปแจ้งความได้ที่สถานีตำรวจทุกแห่งค่ะ